สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของสาวๆวง IVE กันนะครับในตอนนี้นะครับได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับงานแสดงในเทศกาลดนตรีของมหาวิทยาลัยนะครับที่มีปัญหาเกิดขึ้นมานั่นก็คือของทางมหาวิทยาลัยแห่งชาติคยองพุกนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยได้มีการประกาศรายชื่อของสาวๆวง IVE ว่าจะได้เป็นหนึ่งในศิลปินที่จะได้ขึ้นแสดงในงานเทศกาลดนตรีของมหาวิทยาลัยครั้งนี้ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยนะครับได้มีการออกมาขอโทษสำหรับนักศึกษา และก็แจ้งกับนักศึกษาทุกคนว่าในงานเทศกาลดนตรีครั้งนี้นั้น IVE ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้ ได้มีการเปลี่ยนรายชื่อสำหรับศิลปินนะครับหลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาทาง Starship นะครับค่ายต้นสังกัดที่ดูแลสาวๆวง IVE อยู่ก็ได้มีการออกมาแถลงการพร้อมกับพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยโดยทาง Starship นั้นได้ตอบกลับไปนะครับว่าไม่เคยมีการพูดคุยแบบเฉพาะเจาะจงหรือว่ามีการทำสัญญาในการจ้างงานให้สาวๆวง IVE นั้นได้ขึ้นแสดงที่งานเทศกาลดนตรีในครั้งนี้เลยทาง Starship นะครับได้มีการบอกเพิ่มเติมด้วยว่าในตอนแรกนั้นที่เห็นว่ามีรายชื่อศิลปินอย่าง IVE เข้าร่วมในเทศกาลดนตรีครั้งนี้ของทางมหาวิทยาลัยทางค่ายนั้นเนี่ยได้มีการยื่นเรื่องไปขอให้ทางมหาวิทยาลัยนำชื่อของวง IVE ออกไปนะครับเพราะว่าสาวๆวง IVE เนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมงานนี้ได้จริงๆเนื่องจากสมาชิกแต่ละคนนั้นเนี่ยมีตารางงานที่ค่อนข้างแน่นแล้วนะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยทางมหาวิทยาลัยนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ว่าเนื่องจากสาเหตุที่ IVE นั้นไม่สามารถขึ้นแสดงได้เป็นเพราะว่ามีสมาชิกจาก IVE นะครับมีปัญหาเรื่องวีซ่าจากการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศในตอนนั้นเองเนี่ยก็ wonyoung เองนั่นแหละนะครับที่ถูกชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยออกไปโจมตีกันไปรับงานที่ต่างประเทศแล้วก็ไม่สามารถกลับมาร่วมงานวงได้ทำให้ทางทำให้ทั้งวงนั้นจะต้องหยุดงานเพื่อรอ wonyoung กลับมาคนเดียวแต่ว่าทาง Starship นั้นเนี่ยตอนนี้ออกมาบอกแล้วว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการไปทำงานต่างประเทศของ wonyoung สมาชิกทุกคนใน IVE นั้นเนี่ยมีตารางงานที่แน่นมากๆและก็ได้ขอให้ทางมหาวิทยาลัยนั้นลบชื่อ IVE ออกไปจาก line up ครั้งนี้แล้วเพราะว่ายังไม่ได้มีข้อตกลงที่จริงจังหรือว่ายังไม่ได้ทำสัญญาในการทำงานครั้งนี้เลยดังนั้นค่ายจึงไม่สามารถที่จะส่ง IVE ไปเข้าร่วมได้นะครับทางมหาลัยเนี่ยก็ยังไม่ได้นำชื่อสาวๆวง IVE ออกแต่ว่ามาประกาศทีหลังว่า IVE เนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมได้ทาง Starship นั้นออกมาแจ้งแล้วนะครับว่าในตอนนี้สัญญาการจ้างงานหรือว่าสัญญาการทำงานยังไม่มีเกิดขึ้นมาดังนั้น IVE จึงไม่ได้สามารถเข้าร่วมงานครั้งนี้ได้จริงๆแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เองนะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะออกมาแจ้งอีกครั้งแล้วก็ออกมาแถลงอีกครั้งว่าทางมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยได้มีการชำระเงินแบบเต็มจำนวนแล้วสำหรับการปรากฏตัวของสาวๆวง IVE ที่งานเทศกาลดนตรีของมหาลัยในครั้งนี้นะครับทำเอาชาวเน็ตหลายๆคนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่เนี่ยกลับสับสนขึ้นมานะครับว่าอันไหนคือคำพูดจริงหรือว่าอันไหนเนี่ยที่เป็นเรื่องจริงกันแน่ทางมหาวิทยาลัยนะครับได้บอกเอาไว้ว่าการเรียกร้องของทาง Starship Entertainment นั้นว่าพวกเขาได้รับคำเชิญจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติคยองพุกในกระบวนการสรรหา IVE มีหน่วยงานขนาดใหญ่ที่ทำงานร่วมกันกับคยองพุก National มหาวิทยาลัยสำหรับเทศกาลของพวกเขา ซึ่งหน่วยงานนี้ดำเนินการประชุมแบบตัวต่อตัวกับเจ้าหน้าที่ของทาง Starship และได้มีการทำสัญญาด้วยวาจานะครับ เป็นการทำสัญญาด้วยวาจา เพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัย และทางมหาวิทยาลัยนะครับยังได้บอกต่อด้วยว่าหลังจากที่มีการตัดสินการเข้าร่วมกิจกรรมของงานในครั้งนี้จาก IVE แล้วได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่คุยกันในตอนนั้นเนี่ยทางเอเจนซี่ก็ได้ชำระเงินแบบเต็มจำนวนเลยสำหรับการปรากฏตัวของสาวๆวง IVE ในงานเทศกาลครั้งนี้นะครับซึ่งก็ชำระให้กับทาง Starship ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบเต็มจำนวนเลย ในตอนนี้เองนะครับทาง Starship นั้นยังไม่ได้ออกมาตอบโต้เกี่ยวกับคำแถลงการใหม่นี้จากทางมหาวิทยาลัย แต่ว่าชาวเน็ตหลายๆคนนั้นก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ บางส่วนเนี่ยก็บอกว่าการพูดคุยกันด้วยวาจานั้นอาจจะมีทำให้สับสนกันไปบ้าง ดังนั้นเนี่ยควรจะรอให้ทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันให้ดีกว่านี้แล้วค่อยออกมาแถลง และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดกันตอนที่พูดคุยกันในห้องประชุมหรือเปล่า อาจจะไม่ได้หมายความอย่างที่คิดอย่างนี้ก็ได้ต้องรอให้ทุกฝ่ายนั้นออกมาพูดกันแบบตรงๆสักที นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีนะครับที่บอกว่านี่จะมีใครโกหกสักคนหรือเปล่าในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ฉันว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆ ที่ค่ายระดับนั้น และมหาวิทยาลัยระดับนั้นจะออกมาตกลงกันด้วยวาจาเป็นไปไม่ได้ ซึ่งก็ถือว่าชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยก็ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้อยู่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าในตอนนี้สาวๆวง IVE นั้น งานชุกงานชุมมากเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเดี่ยวหรือว่าแบบวงเองก็ตาม ก็ต้องรอให้ทางมหาวิทยาลัยและก็ทาง Starship นั้นเนี่ยออกมาแถลงการแบบข้อสรุปแบบจริง ๆ จังๆ สักทีหนึ่งนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นมายังไงกันแน่และสุดท้ายจะจบลงยังไง หากมีอะไรเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกครั้ง หรือว่าใครที่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ